สวัสดีค่ะ ช่องจิรนา tarot จิรนาพยากรณ์นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนรอบข้างรอบตัวคุณนะคะ ตอนนี้ณเวลานี้นะคะเขามองคุณเป็นคนยังไงนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ เปิดไพ่ยิปซีนะคะ เพื่อทำนายนะคะพลังของคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปแรนดอมนี้นะคะ ว่าผู้คนรอบข้างเขามองคุณเป็นคนยังไง ว้าวคุณเขามองคุณดีมากเลยนะคะอ่าคุณนะคะเป็นคนที่รักครอบครัวเนอะเพราะว่าได้ไพ่สิบเหรียญอ่าเป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่มีความมั่นคงทางด้านครอบครัวนะคะ ดูแลครอบครัวดีนะอ่ามีบริวารรอบข้างที่ดีนะคะ แล้วก็มีธุรกิจ หน้าที่การงานดี มีรากฐานที่ดีนะคะ เขามองว่าเออคุณนะคะได้คู่ครองดีนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดู ให้การเมตตาเป็นแบ็คหลังช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะะคุณได้ครอบครัวดีมีบริวารดีนะคะ บริวารน่ารักบริวารมีความซื่อสัตย์มาก เขามองว่าชีวิตคุณมีความมั่นคงทางด้านการเงิน ร่ำรวยเป็นคนที่มีจิตใจดีด้วยนะคะอ้าวเขามองคุณดีมากเลยนะคะ ผู้คนรอบข้างเขามองคุณยังไง นอกจากในเรื่องครอบครัวมีความมั่นคง เขามองคุณเป็นยังไงอีกนะคะ นอกจากในเรื่องการเงินนะคะ มีความมั่นคงนะคะ ธุรกิจหน้าที่การงานมีความมั่นคง บริวารดีนะคะ รักกันเหนียวแน่นดีอ่ะแล้วคนรอบข้างเขามองคุณยังไง อีกนะคะ มองว่าได้ไพ่สี่ถ้วยนะคะ ได้ Four of Cups เขามองว่าตัวคุณนะคะเป็นคนที่อาจจะมีความเวลาคุณจะคิดจะทำอะไรหรือว่าคิดจะยังไงอะค่ะ คุณเป็นคนที่มีความคิดละเอียดรอบคอบ จะเป็นคนที่คิดเยอะนะคะอ่ะอะไรที่คุณไม่ชอบหรือว่าอะไรที่มันไม่โอเคอะค่ะ คุณก็จะเป็นคนที่เอ่อพูดตรงๆเนาะอ่าอาจจะเป็นคนเรื่องเยอะนะคะ บางคนแล้วมองมองคุณนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเยอะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถเลือกได้ และเป็นคนที่มีคนนะคะ ชอบเข้าหาคุณ อาจจะแบบว่าอยากจะหยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้คุณ แต่ว่าตัวคุณนะก็ไม่ได้แบบว่าจะ จะจะรับทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าอะไรที่คุณชอบคุณก็ก็ก็จะรับ แต่ถ้าอะไรที่มันที่ที่คุณไม่โอเคอะค่ะ คุณก็จะไม่รับเนอะอะไรประมาณนี้เขาเขามองว่าความน่ารักของคุณคือคุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมากับกับในในเรื่องแบบเออจิตใจของคุณอะไรประมาณเนี้ยถ้า <laughs> เออมันมีความแบบว่าเรื่องเยอะเรื่องมากนิดหนึ่งนะคะ แต่ความเรื่องเยอะเรื่องมากคุณนะคะ คือมันก็มีเสน่ห์ในตัวคุณนะคะ มันเป็นความน่ามันเป็นความน่ารักอย่างหนึ่งอะค่ะ ที่เขาอาจจะแบบเออเล็งเห็นว่าตัวคุณจะเป็นแบบนี้นะเออเป็นคนที่เลือกอะไรได้อะค่ะ มีเป็นคนที่เลือกอะไรได้ในชีวิตนะเออประมาณนี้ และเขาคนรอบข้างเขามองอะไรในตัวคุณอีกว้ายได้ไพ่ The Lover เขามองว่าตัวคุณเป็นคนที่น่ารักอัธยาศัยดีนะเออเป็นคนที่มีเสน่ห์นะเออเป็นคนที่มีกัลยาณมิตรที่ดีนะเออมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีครูบาอาจารย์นะคะเออเมตตาคุณนะคะ The Lover เนี่ยเป็นคนที่น่ารักมาก เป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะอ่าเป็นคนที่ เวลาใครได้เห็นแล้วค่ะ มักจะแบบว่าเออชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบในตัวคุณนะคะอ่าและเขามองในตัวคุณว่าคุณเป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนที่มีความตรงไปตรงมา และเป็นคนที่หนักแน่นนะ เป็นคนที่หนักแน่น และเป็นคนที่สู้อ่ะเป็นเป็นคนที่สู้เนาะเออเป็นคนที่สู้ ถ้าเจอปัญหาอะไรอะค่ะ คุณมักจะสู้จนสำเร็จจนได้รับชัยชนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องหน้าที่การงาน คุณก็จะเป็นคนที่มีความขยันเนาะ มีความขยัน มีความอดทน มีความมุ่มานะ เวลาคุณได้ทำอะไรแล้วอะค่ะ คุณมักจะทำด้วยความสำเร็จนะคะ มันต้องสำเร็จอะค่ะ คุณจะมีความพยายามมากเลยนะ และคุณเป็นคนที่นักจัดการที่ดีนะคะ ผู้คนรอบข้างเขามองว่าคุณเป็นคนที่ตรงชัดเจน ไม่อ้อมค้อมนะคะ เป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ อ่ะ เป็นคนที่ เอ่อ ดูแบบ ดูแบบไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ ดูง่ายๆอะค่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วเขาก็มองว่าบางทีบางครั้งอะค่ะ คุณก็อาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง หรือบางคนบางท่านก็บอกว่า เออ คุณอาจจะเป็น introvert อะไรเงี้ย เอ่อ คุณก็จะมีมุมที่ผู้คนที่เขาไม่สามารถเข้าถึงในตัวคุณได้ แต่เวลาคุณได้ออกไปข้างนอกอะค่ะ คุณก็จะเป็นที่รักของ ของคนรอบข้างของคนทั่วไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่คุณก็จะมีมุมที่ ที่คุณนะคะชอบอยู่คนเดียว ชอบปลีกวิเวกคนเดียวเนาะ เออ ประมาณเนี้ย มันก็จะมีมุมที่ เออ คุณจะพักใจ สมมุติถ้าคุณมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยค่ะ คุณจะจัดการปัญหาด้วยตัวของคุณเอง โดยการที่คุณนะคะแอบไปพักใจหรือว่าแอบไป เอ่อ ไปใช้สมาธิ ไป ไปฮีใจตัวเอง โดยที่คุณ เอ่อ อาจจะ บางคนบางท่านนะคะ เขาอาจจะแบบแก้ไขด้วย ด้วย ด้วย ด้วยการที่แบบว่าอาจจะไป ไปปรึกษาคนนู้นคนนี้ค่ะ แต่ แต่คุณนะคะสามารถแก้ไข เอ่อ ด้วยตัวเองได้ประมาณนี้ แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ ฮีใจตัวเองได้นะคะ แล้วมุมของคุณคือเป็น คุณจะมีมุมที่สงบสงบของคุณ มุมของคุณคือคุณจะแบบ เอ่อ ให้เวลาตัวเองได้อยู่กับตัวเอง เออ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ แล้วผู้คนเขาชื่นชมอะไรในตัวคุณอีก หรือว่าผู้คนรอบข้างอ่ะ เออ เขา เขาเห็นอะไรในตัวคุณอีก เขามองว่าคุณนะคะเป็นคนที่นักสื่อสาร นักเจรจาที่ดีนะคะ และเป็นคนที่มีฝีมือคนหนึ่ง เป็นคนที่เก่งนะคะ เอ่อ เป็นคนที่แบบผู้คนให้การยอมรับในเรื่องฝีมือ ว่าคุณจะทำอาชีพ สัมมาอาชีพอะไรก็แล้วแต่ เขามองว่า คุณทำงานอะไรก็แล้วแต่ คุณทำเกินคุ้ม คุ้มกว่าฝีมือ คุณ คุณ คุณทำเกิน เกินคุ้มกับเวลาที่เขาให้ ให้คุณมาอะไรประมาณเนี้ย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ มีความซื่อตรงซื่อสัตย์นะคะ เออ ซื่อสัตย์กับ กับเม็ดเงินที่ ที่คนอื่นให้มาเนาะ แล้วว่าใครทำการค้าหรือทำธุรกิจอะไรกับคุณอะค่ะ เขาสามารถแบบว่า เขา เขาสามารถแบบ เออ แบบเหมือนมันปลอดภัยอะค่ะ แล้ว แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณภาพงานเนื้องานของคุณนะคะ คุณทำเต็มที่ คุณทำดี คุณทำเกินกว่าเงินที่ ที่เขาให้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วเขาก็มีความชื่นชมชื่นชอบในผลงานในเนื้องานที่คุณทำ ไม่ว่าคุณจะทำประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ เขา เขารู้สึกว่าเขา เขาแบบว่าต่างชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบคุณในความที่คุณเป็นเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ในความที่คุณมีความรับผิดชอบเนาะอืมเขามองคุณดีมากเลยนะคะ ผู้คนรอบข้าง นี่ใช่พลังงานของคุณหรือเปล่านะ เรามาดูไพ่เปิดเพิ่มไปว่าผู้คนรอบข้างเขามีความชอบอะไร ในตัวคุณอีกค่ะ เออเขามองว่าตัวคุณนะคะเป็นคนที่สามารถเติมเต็มไปที่ไหนก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าถ้าถ้าที่ที่ตรงนั้นนะคะมันอาจจะมีความไม่ไม่เต็มร้อยหรือว่าอาจจะขาดอะไรก็แล้วแต่ในในในสถานที่นั้น หรือหรือในในที่ทำงานนั้นนะหรือในสังคมนั้นอะเวลาคุณได้เข้าไปแล้วค่ะ เหมือนคุณเป็นตัวต่อ จิ๊กซอว์ทำให้แบบว่ามันเต็มอะค่ะ เออคุณไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เหมือนคุณไปเติมเต็ม เติมเต็มกำลังใจก็ได้ค่ะในที่นี้เติมเต็มกำลังใจให้ผู้คนเหล่านั้น เติมเต็มความสุข เติมเต็มความปรารถนาดีนะคะ และเขามองว่าตัวคุณนะคะเป็นคนที่เอ่อมักจะมอบสิ่งดีๆ ให้ผู้คนนะคะอ่าให้ผู้คนเสมอๆนะ เหมือนจิ๊กซอว์ค่ะ ไปที่ไหนก็เอ่อ มักจะแบบคนเขาจะให้ เออขอคำปรึกษาในชีวิตว่าถ้า คนรอบข้างหรือกัลยาณมิตรอะค่ะเขาเขาเห็นคุณนะคะเขาเขาจะรู้ว่าเออเขาจะเข้ามาชอบเข้ามาปรึกษา เพราะว่าคุณเป็นนักวางแผนเป็นนักแก้ไขปัญหาเนาะเออคุณเป็นคนที่แก้ไขปัญหาเก่งนะคะเป็นเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะ เวลาเขาได้ปรึกษาคุณแล้วเขาอยู่กับคุณเขารู้สึกว่าเขาได้รับรอยยิ้มกลับไปเขาพบกับความสุขและความสบายใจ คุณให้ความชัดเจนเขาคุณให้ให้ให้คำว่าเออเป็นกัลยาณมิตรที่ดีของเขาเป็นเพื่อนร่วมโลกที่ดีของเขาเขารู้สึกว่าเขาภาคภูมิใจที่ที่ที่ได้อยู่กับคุณที่ได้อยู่ข้างๆคุณนะคะเออเขามองว่าตัวคุณนะคะเป็นคนที่น่ารักมากเลย ไปอยู่ที่ไหนก็ไปเติมเต็มที่ที่ตรงนั้นนะเออเป็นคนที่อาจจะอารมณ์ดีอัธยาศัยดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จริงใจเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเวลาคุณเข้าไปที่ไหนอะนะก็ก็จะมีก็จะมักมอบสิ่งดีๆ ให้ผู้คนให้กัลยาณมิตรให้เพื่อนฝูง จึงเป็นที่รักของผู้คนนะคะ เออคุณเหมือนแบบ เออเหมือนเข้าไปเติมเต็มอะไรที่ที่ผู้คนเขาขาดหายในวัยเด็กอะ่ะ เออ สมมุติถ้าคุณไปเรียนหรือว่าสมมุติถ้าคุณไปไปไปทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ในองค์กรไหนก็แล้วแต่ หรือคุณอยู่กับใครก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่อะค่ะ เวลาคุณได้ไปแล้วอะค่ะ เขารู้สึกว่า เขาได้ใช้เวลาร่วมกับคุณ เขารู้สึกว่ามีความสุข มีรอยยิ้ม แล้วเขาก็รู้สึกสบายใจ เขารู้สึกว่าเขาได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง ในสิ่งที่เขาขาดหายไปจากตรงนั้น หรือเขาอาจจะแบบว่า อยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเออถึงวัยเด็ก เพราะคุณมีความสนุกสนาน เป็นคนที่จริงใจ เป็นเหมือนเฮลเฮลเป็นเพื่อนเขาอะไรประมาณเนี้ย เหมือนคุณเข้าไปเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาดหายในวัยเด็ก หรือว่าที่เขาแบบว่าไม่เคยไม่ไม่เคยได้สัมผัส ไม่ไม่ไม่เคยได้แบบว่า เออ อะไรที่มันขาดหายอะค่ะ คุณเข้าไปให้คุณเข้าไปเติมเต็ม แล้วคุณมีความจริงใจ คุณมีความใส่ใจ มีความปรารถนาดีให้ผู้คนรอบข้างนะคะ ผู้คนรอบข้างเขามองอย่างนั้นนะคะ เออ แล้วผู้คนรอบข้างเขามองว่าตัวคุณนะคะเป็นคนที่รักครอบครัวมาก และตัวคุณนะคะเป็นคนที่ไม่คิดเยอะ เป็นคนที่ปิดหูปิดตา เป็นเป็นคนที่แบบรู้ว่าทุกคนนะคะมีข้อดีข้อเสีย แล้วคุณนะคะจะดึงศักยภาพข้อดีของคนเหล่านั้น เวลาคุณได้อยู่ใกล้ใครอะแล้วเขารู้สึกเขามีความสุข เขารู้สึกเขามีคุณค่า คุณเป็นคนที่ไม่ไม่ด้อยค่าผู้ผู้ผู้คนรอบข้างค่ะ มักจะให้กำลังใจ มักจะให้ความสุขและให้รอยยิ้มผู้คนมากกว่านะคะ ถ้าเป็นพลังงานคุณน้อมรับพลังงานดีๆได้เลยค่ะ